เหตุผลที่ชอบไปตี้ครับ
เหตุผลที่ชอบปาร์ตี้บอกตรงว่าเป็นคน wannabe เมื่อก่อนเราคิดว่ามันเป็นเรื่องของคนเท่ taste การแต่งตัว หรือแม้แต่เครื่องดื่มที่เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ยกระดับทางสังคมอะซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยถามว่าชอบดื่มหรือชอบเข้าสังคมไหมแม่งไม่ใช่ทั้งคู่เลยนี่แหละมันคือ character ของคน wannabe
ชอบเจอผู้คนครับ จริงๆอ่ะไม่ได้เป็นคนชอบดื่มขนาดนั้น แต่เป็นคนชอบไปเจอผู้คนใหม่ๆ เจอสังคมใหม่ๆ คุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้รู้จักกันเป็น connection เพิ่มเติมอะไรเงี้ยกูชอบเข้าหาคนอยู่แล้ว กูก็จะถามนู่นนี่นั่นเออกูเป็นคนพูดมากกูจะถามไปเรื่อยอ่ะเหมือนกูไปนั่งฟังเขาพูดแล้วก็ไปนั่งแจมกับเขาอ่ะเอาจริงจะเรียกว่าขี้เสือกก็ได้อ่ะ
ชอบดื่มครับที่ชอบดื่มเนี่ยอย่างแรกเลยรู้สึกว่ามันอร่อยอย่างแบบยี่ห้อที่เราชอบกินเนี่ยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหวานแล้วแบบอุ้ยแม่งกลมกล่อมมากเลยชีวิตนี้ไม่เคยแบบดื่มเครื่องดื่มอะไรที่แบบดื่มแบบแรกก็แบบว่าโอ้สดชื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบความรู้สึกตอนเราเมานะอันนี้อาจจะเป็นแค่ส่วนตัวนะเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นอีกโลกหนึ่งกับชีวิตประจำวันที่เรารู้สึกกันนะมันเป็นเฉพาะเบียร์ด้วยนะคือเคยเมาอย่างอื่นมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันดีแบบเนี้ย